นะคะเพื่อนๆแต่มันก็ยังแซ่บอยู่นะแต่มันไม่ฟู นะมันติดแก้วอยู่นะนี่ ร้อย แซ่บกว่าเชื่อว่า สตรอเบอรี่โซดา สวัสดีค่ะทุกคนป้าชากาแฟนะจ๊ะ ป้าเพนนะคะชื่อป้าเพนนะคะเรียกแต่ป้าป้าป้าแต่ชื่อจริงๆชื่อป้าเพนนะคะป้าป้าชากาแฟ by ป้าเพนมันจะเปลี่ยนชื่อช่องอยู่นะคะเพื่อน เผื่อจะไม่มีจะมีใครอยากรู้จักชื่อป้ามั่งเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูสตรอเบอรี่โซดานะคะเพื่อนๆสตรอเบอรี่โซดาถุงกระดาษเนาะ เป็นเมนูของอิตาเลียนโซดานะจ๊ะ น้ำผลไม้แบบนี้แหละ ของป้านี่ป้าบอกเลยนะคะว่าทุกชนิดป้าใช้สูตรเดียวกันหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำรสอะไรกลิ่นอะไรนะคะป้าใช้สูตรเดียวกันกับที่จะทำให้ดูเลยเนาะเพราะว่า มันรสชาติเหมือนกันใกล้เคียงกันนะคะเพื่อนๆความหวานก็ เท่าๆกันประมาณกันนะเพราะมันก็เป็นน้ำเชื่อมที่แต่งกลิ่นแต่งสีเหมือนกันนะคะเป็นน้ำเชื่อมที่ผสมแต่งกลิ่นผลไม้ผสมผลไม้อะไรพวกเนี้ยเนาะ มันก็จะมีความหวานอยู่ในตัวของมันแล้วนะคะทำให้แต่ความหวานก็จะอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ใกล้เคียงกันนะป้าไม่เคยอ่านนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปอ่านดูได้นะคะความหวานแต่ละขวดเท่ากันไหมแต่ป้าไม่เคยอ่านนะป้าดูจาก ลักษณะแล้วนะมาความหวานน่าจะใกล้เคียงกันค่ะไม่ไม่ไม่หนีกันนะคะในแต่ละกลิ่นแต่ละสีเนาะเราใช้สูตรเดียวกันหมดเลยนะคะอิตาเลียนโซดาส่วนที่ใช้กับนมสดได้ดีแล้วคนนิยมกินนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่เปิดใหม่ร้านใหม่จะได้ไม่ เราเอาเฉพาะที่มันคนนิยมจริงๆมันจะมีอยู่ไม่กี่รสหรอกนะคะเพื่อนๆคนนิยมจริงๆอ่ะเดี๋ยววันหลังป้าจะเอามาทำให้ดูเนาะ ว่าที่เขานิยมจริงๆมีรสชาติอะไรบ้างนะคะแล้วเราเดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูนะคะอีกทีหนึ่งวันนี้ก็ ที่ใช้กับนมสดแล้วคนนิยมก็คือสตรอเบอรี่นมสดกับบลูเบอรี่นมสด สองสองสองรสชาตินี้ค่ะสองกลิ่นนี้นะคะที่คนชอบมากนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นโซดาซะส่วนใหญ่นะคะเพื่อนๆไม่มีไม่ไม่ไม่ค่อยมีนมสดกับโยเกิร์ตนะคะที่เป็นน้ำโยเกิร์ต โยเกิร์ตปั่น นะคะโยเกิร์ตปั่นโยเกิร์ตนมสดโอเคอันนี้ได้ค่ะเพื่อนๆนอกนั้นก็จะกินกับโซดานะคะน้ำบางคนไม่ชอบโซดาก็ใส่น้ำ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะใช้สูตรเดียวทุกรสทุกกลิ่นนะคะสำหรับร้านป้านะคะส่วนส่วนร้านไหนนี่เขาใช้ยังไงเราก็ไม่รู้นะคะเราก็ไปไปไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้ป้าก็เอามาแบ่งปันเป็นแนวทางนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเพื่อนๆไอ้เรื่องตั้งกล้องนี่ก็ยากยาก พื้นที่มันแคบค่ะนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหม ชัดเนาะโอเค ป้าก็จะเผื่อไว้เผื่อว่าป้าจะต้องไปทำช็อตเนาะให้มันไกลๆนิดนึง นะคะ ไม่ต้องเห็นป้าเยอะแล้วค่ะ ใหญ่อยากอายกล้องนี่ โอเคนะคะสตรอเบอรี่โซดาเราจะ
มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะสตรอเบอรี่โซดาเราจะใช้น้ำสตรอเบอรี่นะคะ ป้าใช้ของติ่งฟงนะคะทุกคน หกสิบมิลลิลิตร นะคะ แก้วช็อตเล็กๆที่ป้าตวงอยู่คือแก้วที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆปริมาณนะคะ เติมน้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ใครจะไม่เติมก็ได้นะคะ ถ้ากลัวจะหวานเกินไปเนาะแต่ว่าป้าว่าถ้าไม่เติมน้ำเชื่อมเลยมันจะออกเปรี้ยวไปนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เขากินแบบกลมกล่อมเนาะใส่เกลือปลายช้อนนะคะเพื่อนๆในคลิปไม่เห็นใส่เกลือนะคะแต่จริงๆป้าใส่นะคะ ใส่เกลือปลายช้อนเพื่อให้เพิ่มความกลมกล่อมให้กับน้ำไม่เปรี้ยวไม่หวานจนเกินไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยเติมโซดาเข้าไปเกือบเต็มแก้วนะคะเพื่อนๆถ้าโซดามันซ่าก็ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวมันจะฟู่ไหลทิ้ง เสร็จแล้วก็เติมเพิ่มโซดาเข้าไปอีกครึ่งแก้วนะคะ เทใส่ถุงเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะน้ำแข็งเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่เกินเลยครึ่งถุงมานิดนึงเพราะว่าน้ำสตรอเบอรี่มันเย็นเนาะใส่ลงไปแล้วน้ำแข็งก็จะยุบไม่เยอะเหมือนน้ำร้อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสตรอเบอรี่โซดาถุงนี้ป้าขายอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากนะคะ เราก็ไปเอ่อทำเอาป้าใช้ทุกกลิ่นทุกรสป้าใช้สูตรนี้หมดเลยนะคะ ทุกคนถ้าเป็นสูตรเย็นถุงกระดาษ แก้วก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นสูตรแก้วป้าก็จะใช้สูตรเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่ป้าจะไม่ตวงนะคะ เวลาป้าทำสูตรให้ดูป้าตวง แต่เวลาป้าขายจริงๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆป้าจะไม่ตวงป้าจะเทเทเทเลย เพราะว่าเราเทจนเคยชินน้ำหนักมือเราแล้วนะคะ เพื่อนๆมันก็จะมีพลาดบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ หนักบ้างเบาบ้างแต่มันก็จะไม่หนีกัน เพราะเราเราคนเดียวทำคนเดียวชงคนเดียวเนาะรสชาติมันก็จะบวกลบเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ป้าไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ตวงค่ะ สังเกตได้นะคะ เพื่อนๆก็เอาไปลองใช้ดูสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เราก็เลือกกลิ่นที่คนนิยมมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาเพิ่มถ้าเราขายดีแล้ว หรือว่ามีลูกค้าที่เขาติดแล้วเราก็ถามหารสชาติไหนเราก็ค่อยไปหาเพิ่มนะคะ เพราะว่าขวดหนึ่งเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนตอนป้าขายใหม่ๆอยู่ที่ขวดละหกสิบสามบาทนะคะเพื่อนๆตอนนี้ขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบสามบาทนะคะ ถ้าเป็นร้านข้างนอกก็เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า แปดสิบแล้วแต่รสชาติแล้วแต่ยี่ห้อเอ้ยแล้วแต่กลิ่นที่คนนิยมนะคะ ร้านส่งก็ราคาไม่เท่ากันทุกขวด แต่ถ้าเราไปซื้อที่แมคโครโลตัสหรืออะไรพวกนั้นก็ที่แมคโครนะคะโลตัสไม่มีเนาะราคาก็จะราคาเดียวนะคะเพื่อนๆก็จะถูกขึ้นมานิดนึง นะคะอันนี้ก็มาแนะนำกันนะคะ ทุกคนเอามาแบ่งปันนะคะอิตาเลียนโซดาป้าจะทำให้ดูแค่เมนูเดียวนะคะเพราะป้าใช้สูตรเดียวทุกเมนูทุกรสทุกกลิ่นนะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอาได้นะคะว่าแต่ละช่องเขาทำกันยังไงนะเราไปดูช่องอื่นก็ได้นะคะ ศึกษาเพิ่มเติมเอาว่าแต่ละรสแต่ละกลิ่นเขาทำแบบไหนเนาะบางทีมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ของป้าในโซนของป้าป้าทำแบบนี้ลูกค้าเขาก็จะเพิ่มหวานเพิ่มอะไรของเขาไปตามเขาชอบนะจ๊ะ อ่าวันนี้ วันนี้เรามีคลิปขายมาฝากนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆตอนเย็นนะคะ ก่อนปิดร้านนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ เพื่อนๆทุกคนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ